โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TH Terl Casting Gamer กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม eFootball Pes 2020 นะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำอะไรล่ะครับวันนี้จะมาเปิดแพ็คอีกแล้วครับผม <laughs> วันนี้แพ็คใหม่มานะเป็นแพ็ค นี่ครับผม National Team Selection เป็นทีมชาติเบลเยียมนะครับฝรั่งเศสแล้วก็อิตาลีนะครับอันนี้ก็พอร์ตเวอร์ไวนะแล้วก็เจลีกครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อนนะ ผมจะมาเปิดแพ็คนี้แหละครับวันนี้นะอ๋อเดี๋ยว นะครับผมนี่ครับมี อาซาครับผมเดบอยอยากได้เดบอยครับวันเนี้ย มีกูตัวครับอันนี้ใครนะ เมอร์เทนครับผม อันนี้เวอร์ทองเก้นครับ ลูกากู ผมจำไม่ค่อยได้นะแล้วก็อันเดอร์เวเลครับอันนี้ใครเนี่ย เชลมองครับผม ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะอันนี้ฝรั่งเศสก็น่าเปิดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนอิตาลีนี่ก็ มีดอนนารุม่าตัวเดียวที่แบบ อยากได้ นะครับมีบล็อกดอด้วยนะครับเป็นเหมือนเดิมเลย ก็ยังไม่มีไอ้ ฟีมิโน่ผมนะ <laughs> ผมเข้ามาดูแล้วเลย ไม่มีนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปเปิดแพ็คเลยดีกว่านะครับผมแพ็คนี้ถามว่าอยากได้ใครก็บอกแล้วนะครับผมเป็นเควินเดบอยนะครับผม หรือเป็นพวก ดีทุกตัว โอเค เดี๋ยวมาเปิดกันเลยแล้วกันครับผม กับ100ทองแรกจะได้ใครไปดูกันเลย เอามันไม่มีไอ้หน้าให้ดูนี่มา เบอร์อะไรครับโอ้ยเท้าซ้าย อย่าบอกว่าอาซานะ เอาไม่มีเบอร์ด้วยอะไรครับเนี่ย จบแล้วเลย เอ้ยกองหลังน่าอยู่ เวอร์ทองเก้นครับผมแม่ ตัวนี้คือแบบ ที่สุดอะเพื่อนผมอยากได้ครับ <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมผมลืม ไม่เป็นไรหรอกผมลืมแคปภาพไว้ว่ะ เดี๋ยวค่อยมาแคปแล้วกันโอเคเดี๋ยวเปิดต่อเลยครับเมื่อกี้ผมได้ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เลยต่อไป NW มา ไม่เอาแล้วเดี๋ยวพอย เฮ้ยเดี๋ยวนะเท้าซ้ายอีกแล้วเหรอ เฮ้ยตัวเดิมเหรอวะ <laughs> อะไรครับนี่อ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ถือว่า แถมครับผมแถม มาอีกตัวปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยว อยากได้เดบอย โอ้ ผมมีแต่ตัวธรรมดาครับเดบอยนะ โอ้จบแล้วถ้าไม่ได้นี่ก็จบแล้วนะครับผม วันนี้ก็ครบรอบ 1,000 subscribe ด้วยนะผมจะเอาคลิปนี้ลงวันนี้เลยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย ไผ่วะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยได้จริงว่ะทุกคน โอเค เฮ้ยผมอยากเปิดไอ้ฝรั่งเศสต่อว่ะทุกคน ไงดีวะ คลิปมันสั้นไปอยากเปิดต่อเนาะ ฝรั่งเศสนี่ อยากได้เอ็มบัปเป้ครับผม ปัปเป้มาต่อเลยแล้วกัน ถ้าได้เอ็มบัปเป้ก็คือหยุดเลยครับ โอ้เดี๋ยวนะ เอ็มบัปเป้น่าจะต้องเป็นเฮ้ยลองเล่เอ็มบัปเป้ต้องเท้าขวาครับผม เปิดต่อเลยเสียเวลาครับผม เอ็มบัปเป้มาหน่อย อะไรครับเนี่ยทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยทำไมมันแบบว่ามันซ้ำตลอดเลย อีกตัวได้ปะล่ะ ลองเล่อีกตัวปะล่ะ อีกตัวปะล่ะ เอาไปแลกเองก็ได้วะเอ็มบัปเป้อะ เฮ้ย เท้าขวาเฉย มาแล้วครับเอ็มบัปเป้นะ สวยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> นี่มันวารานนี่หว่า เฮ้ยโคตรมั่วเลย โอเคครับ วารานก็ดีอยู่ครับ <laughs> อะไรวะ อะไรของผมวะ โอเคครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงเกมไหมนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็วันนี้สรุปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง <laughs> เปิดให้ดู เฮ้ยเดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูครับ วันนั้นที่เขาแจกฟรีนะ นี่ครับ ผมเปิดได้ตำนาน3ตัวนะทุกคน ผมไม่ได้อัดคลิปไว้อะ โอเคครับ นี่ครับ ความเสียหายวันนี้ครับ ลองเล่2ตัวครับ เบอร์ตองเก้น2ตัวครับ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวยังไงก็ถ้าว่างก็จะมารีวิวให้นะครับผม โอเค ผมไปแล้วนะครับผม บ๊ายบาย